ต้องถามคนนี้เลยคนนี้สุดๆแล้ว
ฮะตื่นเต้นเขินตัวเองเห็นตัวเองแล้วเราก็ไปนั่งดู
800 กว่าชีวิตป่ะแล้วมานั่งดูเรา
ทั้งตื่นเต้นทั้งอยากดู
จุบครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ได้เล่นไหมได้เล่นไหมในเรื่องได้เล่นไหม
ยังมีซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่เราใส่เข้าไปเรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลยครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ผมรู้สึกว่าจะมีคนกลัวพูด้วยครับ
มันเป็นลำอย่างเงี้ยครับทุกคนยาวขนาดเนี้ย8 อัน
รับชมกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับพวกเรา Boyband The Series แนะนำตัว
สวัสดีครับผมตะวัน XI ครับรับบทเป็นกัมตันครับผม สวัสดีครับผมนาย XI ครับรับบทเป็นหยกครับผม
สวัสดีครับผมแมน XI ครับรับบทเป็นซัน
สวัสดีครับสุวอมครับรับบท
ถูกแล้ว
รับบทเป็นทอมครับ
รับบทเป็นไอ้
ลืม
ไอ้มาสี่คน
สวัสดีครับออม XI รับบทเป็นอะตอมครับผม
สวัสดีครับอาร์ตไม่ได้อยู่ XI ครับรับบทเป็นริวครับ
สวัสดีครับเจมิน XI ครับรับบทเป็นจูจูครับผม
สวัสดีครับตอง XI ครับผมรับบทเป็นปกป้องครับ
สวัสดีครับออโต้ XI รับบทเป็นไทเกอร์ครับ
สวัสดีครับ AP รับบทเป็นเจฟครับ
สวัสดีครับอินทัศน์รับบทเป็นเคนครับ
ต้องถามคนนี้เลยคนนี้สุดๆแล้ว
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ความประทับใจ
อะไร
ความประทับใจเหรอครับวันนี้เราได้มีแบบว่า spoil เล็กๆน้อยๆให้แบบให้แฟนคลับได้ดูกันครับผมก็แบบว่าก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับ
ครับผมเรารู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นเขินตัวเองเห็นตัวเองแล้วเราก็ไปนั่งดูก็แบบเฮ้ยนั่นเราเหรอวะ ใช่สิ ใช่สิ
เรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะวันนี้มีคนแบบนับแบบ800 กว่าชีวิตป่ะแล้วมานั่งดูเรา
ตอนไหนวะ
<laughs> ก็ที่นั่งไงเห็นเขาบอกเกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นหลายๆอย่างด้วยเพราะว่ามันเป็นผลงานที่เราตั้งใจมากๆ
ใช่
ตั้งใจทำกัน เขาดาวตัวเองครับผม
ตื่นเต้น
พฤหัสเนี้ยครับจะออนแล้ว
ทั้งตื่นเต้นทั้งอยากดูแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดอะครับ
ออกมาดีแล้วออกมาดีที่สุดไม่พอเราก็อยากแบบให้ซีรีส์นี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่ตามหาความฝันครับและอยากมีความฝันเนี่ยก็ดูแล้วรู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันให้กับคนคนนั้นนะครับ
ครับผม
ตอนจูบครับ
เฮ้ยไม่ใช่ จริงจริงซีนจริง ๆ มันสนุกทุกตอนทุกซีนของมันก็จะมีรสชาติของมันครับผมไม่ว่าจะ
คิวบู๊อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ว่าจะโรแมนติกมันมีหมดเลย
เอาจริงๆพูดว่าเรื่องเนี้ยมันครบ มันมีทั้งบู๊ดราม่าโรแมนติก มันมีแบบทั้งมีความสุขกันแบบโอ้หลายอย่างมาก ทุกอย่างมีความสุขมากก็อยากให้ทุกคนติดตามดูทุกซีนมันมีความหมายของมันครับ อยากให้ติดตามครับผม
อยากให้ติดตามกันเยอะๆครับ
ใช่แล้ว
การันตีครับ
แค่มีพวกเราก็พิเศษแล้ว
อ่ะ
อวยตัวเองมากเอาจริง
ฝั่งนู้นตอบปะ
ความพิเศษ
ความพิเศษความพิเศษ
ความพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมครับผม อย่างที่สองก็คืออ้าวจบ พวกเราทุกคนครับ
เขาเลยแล้ว
ไม่ของความพิเศษ
ครับผมเขาถามว่าอะไรนะฮะ
ซีรีส์
อ๋อความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็คือมีฉากที่สวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบี่เป็น
อยุธยา
อยุธยาครับผม
ได้เล่นไหมได้เล่นไหมในเรื่องอะได้เล่นไหม
ไม่ได้เล่นแต่เขาได้เห็นไง
ใช่แล้วไม่แล้วนอกจากฉากที่สวยแล้วก็แบบวิวที่สวยแล้วเนี่ย ก็ยังมีซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่เราใส่เข้าไป คือมีทั้งหนังตะลุง มโนรา มีทะเลกระบี่ มีมวยไทย มีรำดาบ มีช้าง มีอาหารด้วยครับ ผัดผักบุ้งไฟแดง มีส้มตำอะไรเงี้ย ก็คือเราสอดแทรกไว้เยอะมากๆเลยครับผมก็เรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลยครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ moment ตอนถ่าย
ร้อน
ร้อนตอนถ่าย MV ก็คืออะไรอ่ะ
ร้อน
เอาไหนไหนน้องไหนสิ
moment เหรอร้อน
ผมรู้สึกว่าจะมีคนกลัวพลุด้วยครับ เล่าดีกว่าคนนี้ต้องเล่าแล้ว
อีกแล้วเหรอ ก็คือมันมีเรื่องที่มาครับ คืออ้างอิงจากการถ่ายเฟรมครั้งก่อนฉากระเบิดนะครับผม
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาเหรอ เสียงมันค่อนข้างดังใช่ไหมทีเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพลุออกมานะครั้งนี้ เขาบอกว่าเสียงเบาครับ แต่ว่ามันเป็นลำอย่างเงี้ยครับทุกคน ยาวขนาดเนี้ย8 อัน
8 ตัว
จ่ออยู่ตรงนี้ประมาณสมมติไนท์คือพลุนะครับ ผมยืนอยู่อย่างงี้ ผมยืนห่างกับพลุไม่ถึง 1 เมตร แล้วด้วยแบบอันที่มันดูใหญ่ครับ ผมนึกว่าจะปังอะไรอย่างเงี้ยออกมา ก็สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรครับ
สุดท้ายเป็นเสียงไงครับผม
ปุ้มเฉยๆเหมือนนี่ไง
ไม่แต่ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าอันนี้มันเสียงดังนะ
จริงๆมันเป็นเขาเรียกอะไรพลุกระดาษ
Paper shoot paper shoot
paper shoot เฉยๆครับ
จะไม่ได้ครับมีใครสักคนบอกว่าไอ้เหมือนกับพลุปาร์ตี้แบบโป้งอย่างนั้นอ่ะแล้วด้วยขนาดที่มันใหญ่กว่า
อันนี้ได้อะไรจากเรื่องนี้
โอเคครับ
คำถามต่อไป
Angel
ไปครับ My Angel
moment
นั่น
ใช่ครับเป็นชอบที่ให้ดอกกุหลาบ
มีฮุกแล้วก็มีนะนั่นนะ
ใช่ครับเป็นท่อนที่เหมือนกับเราร้องรวมกันด้วยร้องกันทุกคนแล้วก็
ร้องรวม
ใช่ฮะมันเลยรู้สึกว่าส่ง energy ได้ดีมากๆในท่อนนั้นครับผม พี่อาร์ตครับอะไรอีกอะละเล่นละเล่นละเล่น
เอาเราลองท่อนฮุกกัน
Five six seven
ในค่ำคืนนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ฉันจะมอบความรักให้เธอ Just promise me that we will be together จะอยู่ตรงนี้จนแสงแดดแรกส่องมา ฉันจะยืนอยู่ข้างข้างเธอ จับมือฉันเอาไว้ oh baby you're my angel
Yeah.
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ชื่อว่า xi.worldstar ครับผมแล้วก็ฝากผลงานเพลงของเราด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube ครับ ชื่อว่า Worldstar ครับผม
ครับผมฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ Boy Band The Series นะครับผม on air ทางช่อง GMM 25 นี้นะครับ วันพฤหัสนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม on EP แรก 5 ทุ่มนะครับ ไว้เจอกันนะครับ
รับชมกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็อยากให้พี่อาร์ตฝากผลงานของตัวเองด้วยค่ะ
ครับ ก็อันดับแรกเลยก็คืออย่างแรกเลยคือบอยแบนด์นั่นแหละก็คือกำลังจะ on แล้วก็ฝาก Boyband The Series ด้วยครับผมแล้วก็มีเร็วๆนี้ก็จะมีเชือกป่านครับผมใครที่ยังไม่กดบัตรหรือว่าใครที่พยายามหาบัตรอยู่ก็ขอให้ได้นะครับแล้วก็มาเจอกันในมีเชือกป่านครับผมแล้วก็จะมีโปรเจกต์เรื่อยๆ มาติดตามมาให้เรื่อยๆยังบอกไม่ได้ ครับผมก็ฝากติดตามได้ครับ
ขอบคุณครับ
ฉันจะมอบความรักให้เธอ Just promise me that we will be together จะอยู่ตรงนี้จนแสงแดดแรกส่องมา ฉันจะยืนอยู่ข้างข้างเธอ จับมือฉันเอาไว้ oh baby you're my angel.